สวัสดีครับทุกคน Review by วงธวัฒน์ครับสำหรับวันนี้เรามาเอาใจสาย camping ที่ชอบพาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยออกไปเที่ยวด้วยนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับ เวลาไปเที่ยวเนี่ยแล้วชอบเอาสุนัขไปด้วย แต่ปัญหาคือสุนัขนี่มันซนจริงๆเลยฮะ ชอบเดินชอบวิ่งนะครับ บางทีก็ต้องพกกรงไป ทีนี้มันก็จะดูใหญ่โตนะฮะหรือบางทีเราไปตามที่ที่ camping ที่มันมีต้นไม้ ก็ต้องไปผูกไว้ แต่บางที่ที่มันไม่มีต้นไม้ทำยังไงล่ะ ก็ต้องจับน้องใส่กรงไว้ทั้งวัน ก็เลยเจอตัวช่วยตัวหนึ่งครับ วันนี้เลยเอามาแนะนำให้ดูกันนะครับ กับตัวนี้เลย สมอบกสัตว์เลี้ยงจาก CampingMoon ครับ สมอบกล่ามสัตว์ CampingMoon วัสดุนี่คือแบบเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เป็น Stainless Steel สี่สองศูนย์ ซึ่งแข็งแรงมากและงานสวยมาก ขนาดความยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร หัวสมอเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบห้า มิลลิเมตร มีรูคล้องเชือกที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กรัมครับ รูคล้องเชือกที่หัวสมอนะครับ สามารถหมุนได้รอบทิศทาง เพื่อป้องกันเชือกพันกันในขณะที่สุนัขของเรากำลังวิ่งเล่นนะครับ
Wow.
ตัวสมอรับน้ำหนักแรงดึงได้ประมาณ หกสิบ กิโลครับ สุนัขตัวเล็กๆนี่เอาอยู่เลยครับ สำหรับนายแบบวันนี้นะครับ น้องเบนจินะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบสมอบกให้ดูกันหลังจากที่เราตอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตะขอนะครับ เกี่ยวไว้ ลองดึงให้เพื่อนๆดูครับ
Wow.
ดึงได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็หมุนได้นะ ทีนี้เราก็สามารถปล่อยสุนัขของเรานะครับ ให้เดินเล่นเป็นอิสระได้ แล้วก็อยู่ไม่ไกลหูไกลตาเรานะครับ ด้วยสมอบกตัวนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Vong Tawat Official ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ